สวัสดีครับหนานเมือง Channel แฟนพันธุ์แท้รถมือสองต้องหนานเมือง Channel นะครับอยากขายรถบ้านติดต่อพี่หนานได้นะครับ เบอร์มือถือเบอร์ตรงเลยนะครับ 081-98-555-89 วันนี้มารีวิว Honda HRV เครื่อง 1,800 ตัว E ปี 2015 นะครับรถสวยรถบ้านมือเดียวเลยได้มาหมาดๆร้อนๆเลยนะฮะ ไปดูนะฮะภายนอกภายในนะครับ สะอาดมากเลยหลังคาเพดาน เหมือนป้ายแดงเลยครับโอ้โหมีคู่มือมี book service กุญแจสำรองครบเลยนะครับมีประกันชั้นหนึ่งเหลือ ถึงเดือนมิถุนายนนะครับ ดูบันไดพรมนะฮะ สะอาดมากเลยนะครับ book service มีคู่มือมี book service มีประกันชั้นหนึ่งนะครับ คอนโซลไม่แตกไม่หักไม่ชำรุดเลยนะครับงามจริงๆความงามของรถก็ดูที่เนี่ยฮะ ตรงคอนโซลพวกเบาะนะฮะ ดูนะฮะการผ่านการใช้งานน้อยมากดูนะฮะ มาเดิมๆเลยนะครับ ใครต้องการนะฮะ 558,000 บาทติดต่อพี่หนานได้นะครับ นะฮะภาษีไม่หมดนะฮะถึงกรกฎาคม65นะครับ นะฮะเบาะภายในสะอาดสะอ้านมากนะครับหลังคาเพดานไม่เปื้อนไม่เลอะ ฝาท้ายก็ไม่แกะไม่ขยับนะครับ แผงข้างประตูก็สะอาดสะอ้าน งามขนาด พวงมาลัยมัลตินะครับตัวนี้เป็นเครื่อง1,800ไม่เคยติดแก๊สรถบ้านมือเดียวมีประกันชั้นหนึ่ง เหลือ6 เดือน แล้วก็มี กุญแจสำรองรีโมทครบเลย ครับ Honda HRV คันนี้นะครับเป็นตัว E นะครับปี 2015 รถสวยมือเดียวออกห้าง 67,000 กิโลนะครับ รถสวยมากภายในอย่างกับป้ายแดงเลยทีเดียว งามงาม กรุงหัวเกียร์ดูดิ กิ๊บเลย เบาะไม่มีชำรุดเลย เบาะไม่ได้ปรับไฟฟ้านะครับไม่ปรับไฟฟ้านะครับนี่ฮะ สวยมาก มาดูห้องเครื่องนะครับ เครื่อง 1,800ดูนะฮะมาร์คสียังอยู่ครบเลย น็อตก็ไม่แกะน็อตไม่แกะน็อตไม่ขยับฝากระโปรงเดิมๆนะครับเนี่ยสวยมากเลย นะครับ ห้องเครื่องใส สะอาดเลย ใสมาก ใสกิ๊กกิ๊ก ทะเบียนสวยด้วยนะเนี่ยฮะ ไม่มีริ้วรอยเลยรถสวยมากใสจริง ยางก็ใหม่นะฮะยางปี 2021 เลยนะครับ นี่ฮะ HRV นะครับ ทะเบียนสวยด้วยนะฮะ 1960 ยางปี 2021 นะฮะ ขอบแม็กเสือบขอบ 17 ยางใหม่มากเลยนะครับ สีเทาดำนะครับ พี่น้องครับ โอ้โห สวยจริงๆคันนี้เหมือนนาง เหมือนป้ายแดงเลย การันตีเรื่องเฉี่ยวชนไม่มีเด็ดขาดนะครับผม